นามรูป ดับ ไม่เหลือ นามรูปดับไม่เหลือ นามรูปดับไม่เหลือเพราะว่าความดับไปแห่งวิญญาณ วิญญาณดับไม่เหลือเพราะว่าความดับไป แห่งสังขารสังขารดับไม่เหลือเพราะความดับไปแห่งอวิชชา ความดับไปแห่งอวิชชาเพราะความดับแห่งอาหาร ฉะนั้นเมื่อเราดับ นามรูปแล้ว ก็เป็นการดับอายตนะ นะครับดับผัสสะดับเวทนาดับตัณหา นามรูปดับไม่เหลือนะครับทำให้ สติ ปัญญา นะครับดับไปด้วย นะครับก็เลย ได้พัก นะครับได้พัก เพราะว่าบุคคลที่นามรูปดับแล้วนั้น ไม่ต้อง กังวลเรื่องสติปัญญาที่จะเกิด มากเกิดน้อยเกิดเร็วเกิดช้า นะครับ เพราะว่า นามรูป ที่เป็นปัญหาทำให้ เกิดการปรุงแต่งเป็นสัตว์บุคคล ตัวตนเราเขานั้น ไม่มีนะครับนามรูปดับแล้วก็สงบ สติปัญญาได้ นะครับสงบสติปัญญาได้ ไม่ต้องใช้สติปัญญาในการ ค้นคว้า เรื่องของ ธรรมะ เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้นที่เราค้นคว้าศึกษาประพฤติปฏิบัติ ก็เพื่อที่จะได้ รู้ชอบรู้แจ้งตามความเป็นจริงในสัจธรรม เมื่อรู้แจ้งรู้จริง รู้จะหลุดพ้นแล้ว นะครับเป็นวิมุตติญาณทัศนะ เป็นอาสวัคยญาณ เป็นสุญญตาเป็นนิพพานแล้ว ก็ไม่ต้อง ใช้สติปัญญา นะครับก็ว่าง นามรูปดับไม่เหลือนะครับก็ สงบนะครับสงบสว่าง ครับได้พัก ได้พัก เพราะว่าทุกวันที่เราศึกษาปฏิบัตินั้น สติปัญญาทำงานตลอด ทำงาน สติปัญญาก็เป็นสังขาร นะครับ การที่เราจะ ดับนามรูปจะดับได้ก็ต้องดับวิญญาณ ดับอวิชชา ดับสังขาร ซึ่งการดับ สังขารวิญญาณนามรูป หรือว่าวิญญู วิญญาณนามรูปเนี่ย ก็ต้องอาศัยดับอาหารเมื่อเราดับอาหารได้ กับเกิดการ สำรวม นะครับมีสติมีสัมปชัญญะ มี การละความพอใจให้พอใจ นะครับ มีศรัทธามีความเพียร มีสมาธิปัญญา นพิจารณาเห็นตามความจริงในสังขาร ที่เราหลงยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา ก็เป็นการละคลายสลัดเกิดวิราคะธรรม ในธรรมทั้งหลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเราอีก ตัดสังโยชน์ ตัดเมถุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลส ในธาตุขันธ์อายตนะ ในกายเวทนาจิตธรรม ไม่ไปกังวล ไม่ไป ห่วง ปล่อยวาง เมื่อทำได้แล้วนะครับ นามรูปก็ดับไม่เหลือ นะครับนามรูปดับไม่เหลือ เมื่อนามรูปดับไม่เหลือแล้ว ก็ไม่มีการปรุงแต่งด้วยสังขารคือสติปัญญา ที่จะ กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัย ทำนิโรธให้แจ้งทำมรรคให้มีให้เป็นอีก เพราะว่าสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้ว เข้าสู่นิพพาน คือความดับเย็นนิโรธดับทุกข์ นิพพานดับเย็น สุญญตา ความว่างนะครับ นามรูปดับไม่เหลือนะครับก็เลยไม่ต้อง ท่องเที่ยว ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ นะครับ ไม่ต้องไปเสพไปเสวยไปแสวงหา อารมณ์ นะครับก็เลยอยู่อย่าง สำรวมอินทรีย์ อยู่อย่าง สำรวมอยู่ในธรรมวินัย สำรวมอยู่ใน สมาธิในปัญ ในความศรัทธา นะครับสำรวมอยู่ได้อยู่ด้วยความสำรวม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความไม่กำเริบแห่งใจ ที่เป็นสัญญาเป็นเจตนาเป็นภาษามนสิการหรือวิญญาณ ก็ระงับไป นะครับใจก็ไม่กำเริบ นามรูปดับไม่เหลือแล้วนะครับกิเลสกรรมวิบากไม่ถูกสะสมทั้งอดีต ทั้งอนาคต ก็คลี่คลายผ่อนคลายไม่เก็บกดไม่กดดัน นะไม่ตึงเครียดไม่เคร่งครัดไม่เคร่งเครียดไม่เคร่งขรึม นะครับ เพราะว่า วางใจ วางความสุขความทุกข์ วางความจำได้หมายรู้วางความคิดปรุงแต่งวางความรู้ความรู้สึก วางนามรูป ได้ นะครับ นามรูปดับไม่เหลือนะครับนามรูปดับไม่เหลือแล้วก็เลยหมด ข้อมูลการประมวลผลการแสดงผลก็ว่าง กับทั้งกรรมกิเลสวิบาก ก็ปราศจากไป ครับหมด เยื่อใยหมดความห่วงกังวล หมดความวิตก กับช่วง เวลาของชีวิตทั้งที่ดีและไม่ดี นะครับ มันเป็นช่วงที่ประทับใจหรือไม่ประทับใจชอบหรือไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรก็แล้วแต่ มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็แล้วแต่ก็ เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตแค่นั้น นะครับก็แล้วแล้วไปไม่อะไรกับอะไร นามรูปดับไม่เหลือนะครับนามรูปดับไม่เหลือ สิ้นเชื้อ นะครับหมดฟืนหมดไฟ นะครับก็เลย หมด ภาระ หมดห่วง หมด ความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ เพราะว่าเกิดความ สำรวมในอินทรีย์ นะครับ สำรวมในอินทรีย์ตั้งแต่หูจมูกลิ้นกายใจ นะครับนามรูปดับไม่เหลือจะเป็นการสำรวมที่ง่าย นะครับง่าย ไม่ต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในการ ดูการมองการฟัง การดมกลิ่นลิ้มสัมผัสในการแสวงหากามหยุดการแสวงหากาม หยุดการแสวงหาภพหยุดการแสวงหาพรหมจรรย์ จบภพจบพรหมจรรย์จบกาม นะครับ นามรูปดับไม่เหลือ นะครับนามรูปดับไม่เหลือก็ สงบสติ ปัญญา นะครับ ก็หมดอารมณ์ ขุ่นข้องหมองใจ หมดใจที่จะเป็นเกิดกิเลสเกิดตัณหาเกิดกรรมเกิดวิบากเกิดอวิชชาอีก เพราะว่าพ้นไปจากอวิชชา สังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาพ้นไปจากความสุขเศร้าคร่ำครวญไปในลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจความเกิดแก่เจ็บตาย นะครับ ก็สิ้น ภพสิ้นชาติ นะครับ หมดชาติ นามรูปดับไม่เหลือ นะครับนามรูปดับไม่เหลือ ก็เบานะครับเพราะว่าที่มันหนักมันตึงมันมึนมันซึม เพราะนามรูปมันถ่วงไว้ ถ่วงให้จม นะครับจมปลัก นามรูปมัน ติดทำให้ติดขัดข้องคา ทำให้วุ่นวาย ว้าวุ่นว้าเหว เมื่อนามรูปดับแล้วก็ ปราศจากความว้าเหวว้าวุ่นวุ่นวาย นะครับไม่หนักไม่ตึงไม่เคร่งไม่เครียดไม่เคร่งขรึมไม่ทุกข์ร้อน เพราะที่เราทุกข์ร้อนอยู่ทุกวันนี้เพราะว่านามรูปนี่แหละ นามรูปขันธ์ห้า ที่คอยเกิดอยู่ตลอดเวลา เกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับทุกข์อยู่ นะครับเหมือนดำน้ำ ดำแล้วก็โผล่ดำแล้วก็โผล่ก็เหนื่อย นะครับไม่ต้องดำไม่ต้องโผล่ โผล่อยู่ นามรูปดับไม่เหลือ นะครับทำให้เราขึ้นถึงฝั่งแห่งภพ นะครับปราศจากภพชาติ ปราศจาก กิเลสกรรมวิบาก นะครับไม่ต้องเป็นไป กับคลื่นลมในมหาสมุทร มหันต์แห่งความทุกข์ นามรูปดับไม่เหลือนะครับนามรูปดับไม่เหลือ ก็เลยเกิดความไม่กำเริบแห่งใจเกิดการสำรวมยิ่งขึ้นไป นะครับ ทำให้ชีวิตนั้นไม่เคว้งคว้าง นะครับไม่ไขว้เขว มีชีวิตที่ อิสระ สันติ นะเกิดความสงบระงับ นามรูปดับไม่เหลือ นะครับเพราะความดับไปแห่งวิญญาณ วิญญาณดับเพราะสังขารดับสังขารดับเพราะอวิชชาดับอวิชชาดับเพราะว่า ดับอาหาร นะครับไม่ว่าผัสสะอาหาร มโนสัญญาเจตนาอาหาร หรือว่าวิญญาณอาหารหรือว่ากาละ กินกาวะกลิงกาอาหารคืออาหารคือคำข้าว เพราะว่าทุกอาหารเนี่ยมันทำให้เกิดนามรูปได้หมด นะครับเราก็เลย ดับเสีย เมื่อดับนามรูปดับ นะครับ นามรูปดับอายตนะก็พลอยดับไปด้วย นาม นามรูปดับ ไม่เหลือนะครับนามรูปดับไม่เหลือ ก็สิ้นเชื้อ นะครับ หมดเชื้อหมดไฟ ที่จะไป ก่อร่างสร้างตัวตนสร้างชีวิต นะครับในภพภูมิภพชาติต่างๆอีก นะครับ ก็เลยนิพพาน นะครับนิพพาน นิพพานแล้วก็หมด เชื้อที่จะไปเกิดไปตายไปอาศัยภพภูมิภพชาติ ใดอีก สลายความเป็นอัตตาตัวตน สลายความทุกข์ทิ้ง นามรูปดับไม่เหลือ นะครับ หมดเชื้อ ของความทุกข์ หมดเชื้อของความ กังวลความห่วง นามรูปดับไม่เหลือ นะครับนามรูปดับไม่เหลือ นั่นแหละคือนิพพาน นะครับ นามรูปดับไม่เหลือ คืนสู่นิพพานความดับทุกข์ดับร้อน ดับเย็น เกิดความไม่กำเริบแห่งใจเกิดวิมุตติเอาสวัคยญาณวิมุตติญาณทัศนะ เกิดปรมานุตตรสุญญตา ว่างอยู่แล้ว นะครับ เข้าถึงธรรมแท้ธรรมธาตุแท้ธรรมชาติเดิม ของเราทุกคน นะครับ นามรูปดับไม่เหลือนะครับนามรูปดับไม่เหลือด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จะได้พ้น อบาย จะได้พ้น ภพพ้นชาติพ้นเวรพ้นภัย จะได้นิพพานด้วยกันจะได้เกิดความสงบเย็นร่มเย็นในชีวิต นามรูปดับไม่เหลือ สำเร็จประโยชน์ นะครับสุขทรัพย์นิพพาน นะครับโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ นามรูปดับไม่เหลือ นะครับนามรูปดับไม่เหลือ นามรูปดับไม่เหลือนะครับ ก็สะอาด บริสุทธิ์ ผุดผ่อง แจ่มใสร่าเริง ตื่นเบิกบาน นะครับ นามรูปดับไม่เหลือด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับนามรูปดับไม่เหลือ